โรงเรียนบ้านโนนหนองบัว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 3 ได้ดำเนินการขับเคลื่อนการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม ตามกระบวนการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม โดยมีวิสัยทัศน์สร้างคนดีสู่สังคม เพื่อมุ่งสู่คุณธรรมเป้าหมาย คือ สามัคคี มีวินัย ใจกตัญญู ด้วยการนำโครงงานคุณธรรมที่เป็นตัวขับเคลื่อนกระบวนการพัฒนาจำนวน 9 โครงงานดังนี้ 1. โครงงานรู้เวลารู้หน้าที่ทำดีทุกวัน 2. โครงงานกลับบ้านมีวินัยปลอดภัยทุกเส้นทาง 3. โครงงานหนูจ๋าข้าวแพงนะ 4. โครงงานธนาคารความดี 5. โครงงานบริจาคขยะบริจาคบุญ 6. โครงงานมารยาทงามตามวิถีไทย 7. โครงงานน้องปฐมวัยสดใสยิ้มง่ายไหว้สวย 8. โครงงานจิตอาสาพี่พาน้องอ่าน และ 9. โครงงานห้องน้ำสะอาดปราศจากเชื้อโรค ควบคู่กับการนำคุณธรรมสำหรับเยาวชนคนดีโนนหนองบัว 10 ประการ ซึ่งประกอบด้วย 1. ยึดมั่นกตัญญู 2. ใฝ่รู้ใฝ่เรียน 3. มีความเพียรสม่ำเสมอ 4. อย่าเผลอใจใฝ่ต่ำ 5. เชื่อถ้อยฟังคำผู้หลักผู้ใหญ่ 6. รักไทยธำรงไทย 7. ใส่ใจในโลกกว้าง 8. ยึดแบบอย่างที่ดี 9. รู้รักสามัคคีตลอดเวลา และ 10. ใช้หลักศาสนาเป็นเครื่องดำเนินชีวิต ซึ่งในการดำเนินงานดังกล่าว มีการนิเทศกำกับติดตามและเสริมแรงอย่างเป็นระยะระยะ ทั้งจากอสส.นิเทศคุณธรรม และผู้บริหารโรงเรียน เพื่อการทบทวนและปรับแผนการดำเนินการ มีการประชุมผู้ปกครอง นักเรียน และการเยี่ยมบ้านนักเรียน ชี้แจงทำความเข้าใจแผนงาน โครงงาน การขอรับฟังความคิดเห็น เพื่อการสื่อสารประชาสัมพันธ์ในทิศทางที่ถูกต้อง ตรงกัน และนำมาปรับปรุงพัฒนาเป็นแนวทางการพัฒนาคุณธรรมทั้งของผู้บริหาร ครู บุคลากรในการศึกษา และนักเรียน ตามแนวทาง คุณธรรมทุกพื้นที่ ความดีทั้งโรงเรียน การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น โรงเรียนได้พัฒนาสภาพแวดล้อม ให้น่าอยู่ น่าดู น่าเรียน ทั้งในและนอกห้องเรียน ให้สะอาด สวยงาม และปลอดภัย มีสนามเด็กเล่นตามแนวทางการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับการพัฒนาสมอง BBL ได้อย่างเหมาะสม มีอาคารห้องสมุดมีชีวิต โดยได้รับงบประมาณสนับสนุนจากมูลนิธิสงเคราะห์เด็กยากจน CCF ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ซึ่งได้จัดสื่อและสภาพแวดล้อมภายในห้องสมุดได้อย่างเหมาะสม จูงใจให้นักเรียนเข้าไปศึกษาหาความรู้ รวมทั้งเปิดโอกาสให้ผู้ปกครอง และประชาชนใช้บริการห้องสมุดอย่างสม่ำเสมอ การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของนักเรียนที่พึงประสงค์เพิ่มมากขึ้น อาทิ 1. โครงงานมารยาทงามตามวิถีไทย ส่งผลให้นักเรียนมีพฤติกรรมเชิงบวก ด้วยการไหว้พ่อแม่ ครูอาจารย์ การเข้าแถวในการรับบริการต่างๆ การจัดวางรองเท้าที่เป็นระเบียบ ส้นชนตึกด้วยตนเอง 2. โครงงานบริจาคขยะบริจาคบุญ นักเรียนมีการคัดแยกขยะในห้องเรียน โดยมีการแยกกระดาษ ขวดพลาสติก กระดาษ เศษเหล็ก และมีการนำขยะจากบ้านมาบริจาค ส่งผลให้นักเรียนเป็นผู้ที่มีจิตอาสา มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเองและส่วนรวมมากยิ่งขึ้น 3. โครงงานรู้เวลารู้หน้าที่ทำดีทุกวัน นักเรียนที่เป็นผู้นำกิจกรรมหน้าเสาธง เปิดปิดเพลง เสียงตามสายด้วยความรับผิดชอบ มีกระบวนการทำงานเป็นกลุ่มคุณธรรม ด้วยความมีวินัยและสามัคคีในกลุ่ม 4. โครงงานกลับบ้านมีวินัยปลอดภัยทุกเส้นทาง มีการเข้าแถวหน้าเสาธง มีนิทานคุณธรรมสั้นๆ หรือเรื่องสั้นหนึ่งเรื่องพร้อมคติสอนใจ และกิจกรรมเทิดพระเกียรติ ด้วยการนำเสนอพระบรมราโชวาท น้อมนำสู่การไปใช้ในชีวิตประจำวัน โดยนักเรียนทุนพระราชทาน และนำร้องเพลงพ่อแห่งแผ่นดินในวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดี และร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีในวันศุกร์ แล้วเดินทางกลับบ้านเริ่มต้นด้วยแถวเดิน แถวผู้ปกครองมารับ และแถวจักรยานตามลำดับอย่างเป็นระเบียบ การปฏิบัติตามกฎจราจรทำให้นักเรียนเดินทางกลับบ้านอย่างมีวินัยปลอดภัยทุกเส้นทาง ส่งผลให้ผู้ปกครองที่มารอรับบุตรหลานมีความภาคภูมิใจ เกิดกระบวนการเรียนรู้ และพร้อมที่จะเป็นแบบอย่างที่ดี ด้วยการจัดแถวรถจักรยานยนต์และรถจักรยานอย่างเป็นระเบียบ ในขณะที่รอก็เข้าไปอ่านหนังสือที่ห้องสมุด เพื่อเพิ่มเติมความรู้ให้กับตนเองไปในตัวอีกด้วย ปัจจัยสู่ความสำเร็จ 1. ความร่วมมือของผู้ปกครอง นักเรียนและชุมชน ทั้งในกิจกรรมกระบวนการเรียนรู้ การพัฒนาเพื่อความดีงาม และการปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี 2. ผู้บริหารให้ความสำคัญ มุ่งมั่น ตั้งใจ เสียสละอุทิศตนเอง อุทิศเวลา ทุ่มเทให้กับการพัฒนางานอย่างเต็มที่ และต่อเนื่องสม่ำเสมอ 3. ความมุ่งมั่น ความกระตือรือร้น และความรับผิดชอบของคุณครูบุคลากร ในการปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ให้การดูแลเอาใจใส่ ให้คำแนะนำ อบรมคุณธรรมจริยธรรมให้นักเรียนในกิจกรรมต่างๆ อย่างสม่ำเสมอ 4. ความมุ่งมั่นตั้งใจ และความรับผิดชอบในการปฏิบัติงานอย่างเข้มแข็งและต่อเนื่องของคณะกรรมการสภานักเรียน 5. การนิเทศกำกับติดตามทั้งที่เป็นทางการและไม่เป็นทางการ ด้วยความเอาใจใส่อย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ นวัตกรรม องค์ความรู้ที่เกิดขึ้นจากการดำเนินโครงงาน 1. วิธีการสร้างองค์ความรู้ ในเรื่องการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม โดยนักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริงด้วยตนเอง 2. ความเอาใจใส่จะช่วยให้การทำงานประสบความสำเร็จเสมอ 3. ความดีจะส่งผลให้เกิดความสุขใจสบายใจ ความดีไม่มีขายอยากได้ต้องช่วยกันทำ แนวทางการพัฒนานวัตกรรม 1. การสร้างโอกาสให้นักเรียนได้เรียนรู้ด้วยการปฏิบัติ การบันทึกกระบวนการทำงาน และผลการดำเนินงานที่เป็นระบบมากขึ้น 2. การประสานงานและการขยายผลสู่ผู้ปกครองและชุมชน ในสถานการณ์ที่ผู้ปกครองและชุมชนเกิดความภาคภูมิใจในพฤติกรรมที่ดีขึ้นของนักเรียน ด้วยการให้การยอมรับ ตื่นตัว และชื่นชมแนวทางการดำเนินงาน พร้อมกับให้การสนับสนุนการดำเนินการของโรงเรียน เห็นได้จากการให้ความร่วมมือในทุกกิจกรรมของโรงเรียน อาทิ การเสียสละในการมาร่วมประชุมในโอกาสต่างๆ การบริจาคงบประมาณเพื่อสนับสนุนกิจกรรมของโรงเรียนอย่างสม่ำเสมอ ความภาคภูมิใจของโรงเรียนเมื่อเข้าร่วมโครงการโรงเรียนคุณธรรม 1. ความภูมิใจในการทำดีที่ไม่ได้หวังผลตอบแทน และไม่ต้องการให้ผู้อื่นยกย่องชมเชย ทำดีด้วยใจ ทำได้ด้วยสองมือเรา 2. ผู้เรียนสามารถเข้าศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนศรีเมืองวิทยาคาร ห้องเรียนพิเศษวิทย์คณิต ห้องกิฟเต็ด จำนวน 8 คน และหนึ่งในนั้นเป็นนักเรียนทุนพระราชทาน 3. ผู้ปกครองและชุมชนมีความภาคภูมิใจ โดยส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนเพิ่มมากขึ้น 4. ผู้เรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์เพิ่มมากขึ้น และมีพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ลดน้อยลง 5. ได้รับเกียรติในการนำเสนอกระบวนการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมในที่ประชุมของผู้บริหาร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 3 6. เป็นแหล่งศึกษาดูงานจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญชานุมาน 7. นักเรียนโรงเรียนบ้านโนนหนองบัว เด็กหญิงลลิตาล่าบุตร ได้รับคัดเลือกให้เข้าร่วมงานชุมนุมลูกเสือโลกครั้งที่ 23 ในระหว่างวันที่ 28 กรกฎาคม ถึง 8 สิงหาคม 2558 ณ เมืองยามากุจิ ประเทศญี่ปุ่น 8. โครงงานคุณธรรม กลับบ้านมีวินัย ปลอดภัยทุกเส้นทาง ที่ดำเนินการและประสบผลสำเร็จ ได้รับโล่รางวัลชนะเลิศ วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ประเภทสถานศึกษาขนาดเล็ก จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 3 ปีการศึกษา 2558